สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องเจ้คำเนาะ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเอื้อกับเจ้คำก็พากันมาพัดข้าวไว้เฮ็ดข้าวปลูกพี่น้อง หลังจากที่ไป
สบายดีทุกคน
ไปขุดจิหล่อมาก็พากันมาพัดข้าวพี่น้อง
ลองเบิ่งเนาะ ช่องฝากติดตามเด้อ
ฝากติดตามช่องแม่น้องนุ่นนี่เด้อพี่น้อง หรือว่าช่องเจ้คำ
เอาเด้อพี่น้องเอ้ย พัดข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย ยังสูตรโบราณอยู่เด้อ
กระด้งพัดข้าวไว้เฮ็ดข้าวปลูกพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ค่อยงาม ก็เลยพากันมาพัดข้าว
ว่านี่ไหน ก็ว่าไป
เอากระพัดเป็นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเด้อ คนเว้าบ่ค่อยเป็นปานใดดอก เปิดช่องใหม่ อยากอายกล้องก็ว่าแม่น ส่วนมาก
สิอายกล้อง
ส่วนมากก็สิอายกล้องนะพี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยสิออกช่องนำผู้ใดดอก เพราะว่าบ่กล้าหั้นนะ ยังอาย ยังอาย
แรกๆ แรก
ๆ อายจนเปิดช่องตั้งโดนแล้ว แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปนะ แบบยังแบบว่าสิเว้าได้ดี จักสิเฮ็ดจั่งใดดี ได้ออกแต่นำหมู่ แต่ว่าบ่ได้เป็นคน บ่ได้เป็นมือกล้อง ไหวก่อน แบบชีวิตบ้านเฮามันก็สิเฮ็ดพันธุ์ข้าวปลูกเนาะ แต่ละปีมันต้องพัดไว้ตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นว่านั่นนะ ถ้าบ่พัดก็มันมีแต่แบบว่าข้าวลีบ แล้วก็แบบว่าบ่ได้ปั้นรถเนาะ ปั้นเครื่องใส่กระพุ้ยนะ มันเลยขาด มันเลยขี้ร้าย
เครื่องของเฮาปั้นไว้กะ <laughs> มันบ่ค่อยงามพี่น้อง ก็เลยพัดออก
มันบ่ค่อยงาม อ้าว แล้วน้ำเฮ็ดอิหยังบัดนี้ ได้สูตรใหม่บ่
มากางลงไปเบิด
สิแล้วอยู่บ่มื้อนี้เนาะ ข้าวเจ็ดสอบ
เจ็ดสอบสิแล้วงามอยู่บ่
มื้อนี้จันทร์ฮอดทุ่มหนึ่งหรือ 2 ทุ่มนี่แหละพี่น้อง สิแล้ว หรือจักสิแล้วหรือบ่ เนี่ยเนาะ ผัดก็บ่ค่อยเป็นปานใดดอก
เป็นบ่เป็นบ่รู้ นี่ หลังจากที่ผัดแล้วมันก็สิงามแบบนี้พี่น้อง มันก็สิบ่ค่อยมีข้าวลีบ มีแต่ข้าวแบบตรงๆ เลยนะพี่น้อง
การที่ว่าเป็นจังซี่เนาะ ขี้ลายๆ แนวนี้นะ เฮาก็ต้องไปคัดออกแบบว่า อันให้มันงามหั้นนะ
ก็อันเอาถังโฮยอยู่เมื่อกี้มันพัดง่ายเลยนะ
ฮะ
แล้วเอาถังมาโฮยใส่พัดลมเมื่อกี้มันพัดง่ายเลย เอาก็มัด มัดนี่ มัดนี่มันไป กับขี้เหงื่อมันออก
เอาเฮ็ดเลยนะ โอ้ย จังหัวสิลำบากปานนี้ก็เอารถ
รถใหญ่แล้วก็แล้ว
เอารถใหญ่แล้วก็แล้วเลยพี่น้องเอ้ย จะเฮ็ดให้เจ้าของลำบาก บ่แม่นว่าเฮ็ดให้เจ้าของสบาย
ย่านมันฝนว่าซะ
ย่านมันฝนแล้วก็เลยว่าเอาปั้นเครื่องน้อย
บ่สิ
บ่ได้แท้ละปั้นรถใหญ่เขาละงามกะดอก
เขาเฮ็ดให้สบายแล้ว
เขาเฮ็ดให้สบายแล้ว มักลำบากหั้นนะ การที่เฮาว่าขี้ลายๆ มันมาปั๊บ พอไปผัดมาแล้วมันก็สิงามแนวนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าต้องปีต่อมานี่นะ ต้องเอาไปปลูกไว้
โอ้ย โอ้ย พูนไปทางสุดเดิม นี่พี่น้อง มันบ่งาม ก็ตอนนี้ก็สิพัด โอเค อันนี้ห้องเจ้คำเพิ่นกำลังพัดพี่น้อง เจ้คำเพิ่นพัดแล้วพี่น้อง โอ้
มันสิหลายแฮงนะ พัดก็บ่ค่อยเป็นเนาะ เพราะว่าบ่ได้ค่อยพัดขนาดนั้น มีแต่รถ
เพิ่งๆ จังเด้
สบาย
อันเพิ่นว่าอันอยากได้ข้าวแบบบ่ป่นพี่น้อง
มันก็บ่ป่นแล้วลิ แต่ว่ามันป่นข้าวลีบ
ป่นข้าวลีบ
มันบ่ป่นข้าวอันอื่น แต่ว่ามันป่นข้าวลีบ
ข้าวลีบก็คือนี่เด้พี่น้อง นี่ เห็นบ่ ข้าวมันบ่งาม มันเป็นข้าวลีบ ฮะ ฮะ เป่ามันก็ไปเบิดเลย นี่ ไอ้ตัวนี้ เม็ดมันตรงๆ มันก็งามพี่น้อง เดี๋ยวเรามาถ่าเบิ่งตอนเจ้คำเพิ่นพัดแล้ว แล้วแล้วพี่น้อง
หลังจากที่พัดแล้วก็
หลังจากที่พัดแล้ว
ก็สิงาม
เม็ดงามเด้อพี่น้องมัน นี่เห็นบ่ มันสิมีแต่เม็ดตรงๆ
บัดนี้พี่น้อง มันได้ซองสอบเลยสิ ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ขออันให้เป็นกำลังใจเจ๊คำเลยเด้อ ก็ขอกดไลค์กดแชร์เจ๊คำเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่นเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดี บ่าวเอื้อบ่าวน้ำก็ไปแล้วพี่น้อง ฝากเจ๊คำเลยเด้อ
ย่านบ่แล้ว ย่านบ่แล้วพี่น้อง ย่านบ่แล้ว ย่านบ่แล้ว ฟ้าว